ตาเด้ ไปไป เกิดอะไรขึ้นเนี่ย รถไฟอะ
ไอ้หนาม
ทีเด้ นะครับก็ มาวิเคราะห์กันดูอีกทีหนึ่งเคสเคสหนึ่งนะครับไม่มีโค้ดเช็คโค้ดไม่ขึ้น โอเคดูสภาพเครื่องนะครับ เยิ้มเต็มเลยนะครับ รถเชฟโรนัลโดนะครับตอนนี้เราได้ถอดหัวฉีดมาแล้วนะครับ ที่เจอ หนึ่งนะครับ แหวน แหวนรองหัวฉีด ทะลุนะครับนะ ตัวนี้ มันก็รั่ว นะครับ ออกมาเจอแหวนแค่ สามตัว ครับตัวหนึ่งหายไม่รู้หายไปไหนเลยนะครับ แล้วก็ที่เจอช็อตเด็ดหน่อยคือ อ่า ปลายหัวฉีดตัวนี้ ตาย ไหม้เลยเห็นไหมฮะ ไหม้หมดเลยร้อนจัดนะครับ แต่ลูกค้ายังไม่ข้อมูลมานะครับว่าเกิดจากอะไร นี่นะ ดึงไม่ออกเลย มาดูตัวนี้ออกไหมนะครับ โอ้ตัวนี้ได้ ได้อยู่ก็ สรุปน่าจะเกิดจาก น้ำมัน เครื่อง ลงไปใน ลูกสูบนะครับ เดี๋ยวนี้ รอสรุปลูกค้าก่อนนะครับเดี๋ยว แป๊บ ผิดไม่ใส่ผิดใส่ไม่ได้นะไม่ตรงนะครับ ตัวนี้เสียนะครับเดี๋ยวเรา ทำการส่งให้ลูกค้าก่อน มาดู มาดูตัวที่มันเสียเป็นยังไงมาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราถอดเปลี่ยนปลอกแล้วนะครับเปลี่ยนปลอกแล้ว มาดูนะครับ นี่นะครับถ้าใช้ได้เป็นอย่างนี้นะครับคล่องต้องคล่องอย่างนี้นะครับ เข็มนมหนู ต้องดึงออกได้ให้ตัวได้ยกฉีดน้ำมันได้ อย่างนี้นะครับ นี่คือปลายหัวฉีดนะครับ คือปลายหัวฉีดเสียตัวหนึ่ง นะครับแล้วก็แหวน ทะลุหายไปหนึ่งตัวละลายไปเลยนะครับแล้วก็ เหลือแค่นี้ครับผม ครับหลังจากเราได้ทำการเปลี่ยนแหวนนะครับตัวนี้นะครับ ดูใกล้เลยนะขาดนะ เห็นชัดไหม เห็นนะครับ ขาดตรงเนี้ย นี่ครับ สาเหตุที่ ควันพุ่งนะครับแล้วก็ปลายหัวฉีดตัวนี้ตาย ดึงไม่ออกเลยนะครับ เนี่ย นมหนูตายนะครับแล้วก็ ทีนี้เราประกอบเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะติดเครื่องให้ดูนะครับว่า แก้สองตัวแค่นี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแก้พวกซีลพวกอะไรต่างๆที่รั่วนะครับแล้วก็ ขัดร่อง ร่องหัวฉีดนะครับ แล้วลองหัวฉีดนะครับแล้วเรามาลองติดเครื่องดูนะครับ นะครับตอนนี้เราถอดท่อไอดีนะครับมาล้างด้วยนะครับ ถอดท่อไอดีท่ออินเตอร์มาล้างใหม่หมดแล้วครับ แล้วก็แก้ไขส่วนที่รั่วต่างๆนะครับ คราบน้ำมันเครื่องรั่วนะครับ แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่ด้วยนะครับก็ตอนนี้จบ จบจบนะครับเครื่องจะนิ่ง ก็รอดตัวไปนะครับไม่ต้องไม่ต้องยกเครื่องนะครับ สรุปคือ สรุปแล้วครับสาเหตุเกิดจากหัวฉีดตาย นะครับ แล้วก็ แหวนรองหัวฉีด ขาดแล้วก็ อีกตัวหนึ่งหายไปเลยนะครับ ไม่รู้หายไปไหนนะครับน้ำมัน เลยรั่วลง ลูกสูบนะครับก็เลยกลายเป็นติดเครื่องน้ำควันพุ่งขึ้นมานะครับนี่คือสาเหตุนะครับ ก็ตอนนี้ก็สบายหน่อยก็รอดตัวนะครับผม ก็ คลิปหน้าเรามีอะไรดีเอามาให้นะครับตอนนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ